วันนี้หงมีข่าวเกี่ยวกับสุขภาพมาเตือนทุกคนนะคะ ใครที่ไม่อยากเข้าใจผิด ไม่อยากโดนหลอก ต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ เนื่องจากมีคนออกมาทำคลิปเกี่ยวกับการเหวี่ยงแขนนะคะ แล้วก็บอกว่าการเหวี่ยงแขนสามารถป้องกันความจำเสื่อมได้ ซึ่งการเหวี่ยงแขนก็ถือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ แต่เราไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปช่วยลดอาการความจำเสื่อมได้จริงไหม ทีนี้ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะ เขาเลยได้มีการตรวจสอบเพื่อหาข้อมูลความจริง มีทั้งกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข และสถาบันประสาทวิทยา และผลที่ออกมานะคะ สรุปได้ว่าข้อมูลเนี่ยเป็นเท็จค่ะ เพราะการเหวี่ยงแขนไปมานะคะ จริง ๆ แล้วไม่ได้มีส่วนช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองของเราเลยค่ะ และทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ ก็ไม่ได้มีการแนะนำด้วยค่ะ เพราะการเหวี่ยงแขนที่เร็วจนเกินไปอาจจะทำให้ร่างกายของเราบาดเจ็บได้ อย่างเช่น เกิดการบาดเจ็บที่ไหล่ ข้อไหล่หลุด หรือเส้นเอ็นอักเสบ ดังนั้นวิธีที่หงอยากจะแนะนำโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ไม่อยากมีความจำเสื่อมเร็วค่ะ คือให้เราเนี่ยเดินเร็ว 45 นาทีประมาณ 2-3 ครั้งใน 1 สัปดาห์ค่ะ เพราะวิธีนี้จะช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองของเราอย่างเต็มที่ แถมยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคเมตาบอลิกด้วยค่ะ ซึ่งก็จะส่งผลให้ไปลดความเสี่ยงในเรื่องของความจำเสื่อมได้ ดังนั้นขอความร่วมมือทุกๆ คนนะคะ ที่เล่นโซเชียล อย่าส่งต่อข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง เพื่อให้ประชาชนที่เล่นโซเชียลเหมือนกับเราเนี่ยได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและไม่ถูกหลอก โดยเฉพาะคนรอบข้างเราและคนที่เรารักค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับโลกไซเบอร์นะคะ สามารถไปติดตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ